สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาคุยในการใช้ Premiere Pro CC นะครับในการเชิญชวนเพื่อนๆมา Subscribe ให้กับ Channel ของเรามีอะไรบ้าง ไปดูกันครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการทำคลิปด้วย Premiere Pro CC ในการเชิญชวน สำหรับ Subscribe แล้วก็กดแชร์กดไลค์กดแชร์นะครับผม ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆก็ต้องเอ่อเปิดในส่วนของตัว Premiere Pro CC สองพันสิบเก้า นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับ ไปที่โฟลเดอร์นะครับ จากนั้นผมก็มาที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่าเนี่ยครับที่ผมอัดไว้ ผมใช้ตัว จี เอส ไฟว์ ในการ มาอัด ในส่วนของคลิปนี้นะฮะ แล้วมันไม่สามารถที่จะเห็นตัว thumbnail มันได้นะว่าคลิปนี้เป็นประมาณไหน ผมก็เลยต้องลากลงมานะครับ ในส่วนของ การ สอนในครั้งนี้นะครับ ผมพอจำได้ว่าเอ๊ะนี่เป็นคลิปที่สองที่ผมใช้นะครับ ลากลงไปในไทม์ไลน์นะฮะ ก็ มาตัดต่อนะครับ ในส่วนของคลิปหลักเลยนะครับ วางตัวคลิปหลักเนี่ย ลากไปชนที่จุดศูนย์ศูนย์นะครับ แล้วก็ทำการกดตัว C อ่าลืมบอกไปเลยว่าเอ๊ะต้องกดตัว C นะ มันก็จะเป็นตัว Lenso ตัวนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นกดตัว C ก็ได้นะครับ กด delete ที่คีย์บอร์ด อ่าเราก็ได้ออกมาแล้วนั่นคือคลิปประมาณนี้นะครับ อ่าก่อนที่เราจะไป ตัดต่อในส่วนของ Green Screen นะครับ ให้เพื่อนๆมา ปรับในส่วนของตัว Basic Color นะฮะ ซึ่ง Basic Color เนี่ย มันก็จะอยู่ ในด้านขวามือนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนไม่มีปุ๊บเนี่ย ให้ไปที่คำว่า Workspace ที่ Menu Bar แล้วก็เลือกคำว่า All Panel นะฮะ มันจะขึ้นมาประมาณนี้แหละ Lumetri Color นะครับ ก็ได้ออกมาแล้วนะครับ ให้เรา ปรับ Exposure ขึ้นไป Contrast นิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าไอ้สีมันไม่ไม่น่าจะล้ำไปขนาดนั้นนะ ก็ก็ปรับลงมาก็ได้นะฮะ แล้วก็ไฮไลท์ ให้เราปรับลงมานะครับ เพื่อให้มันแสงมันที่มันออก ตรงที่เป็น ผิวนะครับออกไปนะฮะ เปิด Shadow ขึ้นมานะฮะ นะครับ แล้วก็ สีขาว นะครับ black ลงไปหน่อยนึง ส่วน Saturation ปรับนิดหน่อยพอนะฮะ ก็ผมก็จะดึงตัว exposure มานิดหน่อยนะครับนะ เพื่อดึงตัวไอตัวสีตัวสีเขียวเนี่ยมัน over มาหน่อย เพราะว่าผ้า ของผมเป็นสกรีนเนี่ยมันไม่เรียบนะฮะ จริงๆต้องเรียบนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับสำหรับคลิปนี้ก็สาธิตให้ดูแค่นั้นเองนะฮะ อ่า เราได้คลิปหลักมาแล้วนะครับ อย่างแรกนะครับ ไปที่คำว่า Effect Control Basic อ่า Basic Con Basic Correction นะครับ อ่า ตัวนี้นะฮะ ก็จะ ที่เราเลือกอยู่ก็จะเป็น นี้นะฮะ เราไป กดตัว ลง sequence ของเรา ในคลิป sequence ของเรานะฮะ แล้ว มาเลือก ตรงที่เป็น Pen Tool นี่นะครับ นะ นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ หนึ่งคลิก สองคลิกนะครับ สามคลิก นะ ประมาณนี้นะครับ ข้อดีของ Premiere เนี่ย มันสามารถที่จะใช้ตัว Pen นะครับ บางทีมีตัวสีดำๆที่เป็นตัวหนีบนะฮะ มันสามารถที่จะ หลบหลีกอะไรได้นะฮะ เราก็มาครบรูปแล้ว ประมาณนี้นะครับ เรามาดูว่าเอ๊ะมันล้นออกไปไหม ไม่ล้นนะครับ ศอกเสือกันเลยล้มมาไม่ล้น อ่ะทีนี้ก็มาถึงขั้นตอน การที่เราต้องใส่ green screen ไป โดยไปคำว่า Effect คีย์บอร์ดไปที่ว่า All Ultra นะครับนะนี่ขึ้นมาแล้วว่าจะเป็นปลั๊กอินของมัน ลากตัว ปลั๊กอินเนี่ย ลงไปบนคลิปใน ซี วี เซน ศูนย์หนึ่ง นะครับ ได้มาแล้วนะครับ ตัวที่เป็น Ultra Key มันก็อยู่ใน ข้างบนของเราเป็น Effect Control เลือก Color นะฮะ ไปที่หลอด เนี่ย ตัวดูสีนะครับเนี่ยหลอดดูสี ก็ ลองดูนะครับว่าไอ้สีไหนที่เราต้องการนะครับอืม เอาจริงๆแล้วควรไปที่ ค่อนข้างจะสว่างเยอะหน่อยหนึ่งอ่า อ่าเราก็ดึงออกมาแล้วประมาณนี้นะครับ มันก็ได้ออกมาสีเทาๆ จากนั้น ให้เราไปที่ Matte Generate นะครับ ตัวปรับตัวไฮไลท์ลงมามานะครับ Shadow ดึงกลับมานะครับ แล้วก็ Torrent นะครับ ดึงกลับมานะครับ ก็จะปรับ แล้วก็มาที่ Percentage Percentage นะครับ ก็ผมก็จะปรับ ดึงกลับมา ให้เยอะที่สุดนะก็คือร้อย แล้วก็ผมก็จะต้องดึง สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องมาดึงไอ้นี่ transparency นะครับ ผิวไปแล้วนะครับ เบิร์นนะครับ แต่ว่าผมถ่ายออกมา <laughs> มีปัญหานะ ไม่ได้ดูไฮไลท์ดีนะครับ ตรงบริเวณผิวนะ มันเบิร์นออกไปเลย นะครับ ใช้ Pen Tool มาช่วยนะครับในเคสของผมแบบนี้นะฮะ ก็ผมต้องปรับเจ้า Pen Tool ลงมานะครับ นะฮะก็จะยุ่งยากนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าเป็นในเคสแบบผมนะฮะ อันนี้ก็สาธิตให้ดู นะครับ ไปลองเก็บดูนะครับอันนี้ผมก็สาธิตให้ดูแค่นั้นเอง หลังจากที่เราได้คลิปต้นต้นแบบมาแล้วนะครับให้เราไป คลิปที่เราเคยอัดไว้ในกับโทรศัพท์ของเรานะฮะ ปึ๊บวางลงไป แล้วจากนั้นนะครับให้วางลงไปข้างหน้าบนคลิปเรานะฮะ ลองเช็คให้ดีๆก่อนนะครับว่าไอ้คลิปของเราเนี่ยมันไปกดไลค์ประมาณไหนอ่านี่กดไลค์ ประมาณนี้ให้ตัดออกไปนะครับ อ่าเราลากลงมา ประมาณนี้นะฮะ ก่อนที่เราจะทำการตัดต่อนะครับผม อ่าทีนี้เราก็มา marking โดยไปที่ opacity นะครับเป็นตัว marking เนี้ยสี่เหลี่ยมนะฮะ ลากตัวเบลอขอบขอบไปนะครับ แล้วกด invert ทีนี้กด invert เนี่ยผมจะต้องมา ลากขึ้นไปบนอ่าเจอนะ นำคลิปรองเนี่ยขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็ คลิปหลักเนี่ย คลิป นำคลิปหลักเนี่ยมาวางบนคลิปรองที่เป็น subscribe นี้นะครับ ที่พลาดไม่ได้ก็คือว่า ตรงคลิปรองเนี่ยจะต้อง unlink ออกไปกด unlink นะครับคลิกขวานะเมื่อกี้นะกด unlink ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดที่คีย์บอร์ด delete นะครับเพื่อให้แสงไม่แทรกกันไปนะครับ อ่า เราลองดูว่า คลิปมัน มันกดไลค์ไปก่อนเรียบร้อยนะอันนั้นเราก็ต้องเพิ่มตัวไทม์ไลน์ออกมาหน่อยนึงนะครับ กดไลค์นะฮะกดแชร์แล้วก็กด subscribe นะฮะตอนนี้เราต้องมาดู reposition นิดนึงนะครับ reposition ก็คือว่า เอาตัว คลิปรองเนี่ยให้มันพอดีกับตัวคลิปหลักนะครับอันนี้ก็กดล็อกออกมาก่อน อผมต้อง เลื่อนตัวคลิปมาหน่อยหนึ่ง นะครับ แล้วไปที่ marking ขึ้นไปหน่อยนะฮะ โอเค อันนี้มันคือลองมาลองตัดต่อดูนะว่าเป็นยังไงอ่ายังไม่ได้ทีนะครับ มาอีกที ลากมาหน่อยหนึ่งนะฮะ นะได้แล้วนะครับ แชร์แล้วก็มา subscribe นะฮะ ช่วง subscribe เนี่ยมันกดปุ่มให้กดตรงที่ Lenso นะหรือว่าไอตัว ใบมีดโกนเนี่ยนะครับมานะกดตัว C ก็ได้นะครับ แล้ว เลื่อนมาหน่อยหนึ่งนะครับเนี่ยมันจะได้คล้องคล้องกันถูกต้องนะเวลากดมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีตัวกระดิ่งขึ้นมา กด ตรงกลางนะครับ Lenso เสร็จแล้วกด delete ออกไปตรงคลิปตรงกลางนะฮะแล้วก็ลากลงมา ชนนะครับเวลาลากออกมาเนี่ยเราสามารถที่จะกดตรงที่เป็น snap ที่ได้ไทม์ไลน์นะฮะเรามาชนมันก็จะดูดออกไป นะครับเรากดกระดิ่งนะครับ กดกระดิ่งรู้สึกว่ามันจะ ไม่ไม่ไม่คล้องกันเท่าไหร่นะครับเราก็ต้องเพิ่ม ตัวหน้าคลิปมาหน่อยหนึ่งต้องปรับนะครับค่อยๆปรับไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนกับว่าต้องต้องลากออกมายาวหน่อยหนึ่ง นะครับ อ๋อ ไม่ใช่สิ ต้องต้องเร็วกว่านี้นะฮะ นะเกือบได้ละ ลองตัดคลิปข้างหน้าออกไปนิดนึงนะเพื่อให้มันเร็ว กว่าเดิมหน่อย นะ ประมาณนี้นะครับก็ โอเคแล้วนั้นเราตัดคลิป ข้างหลังออกไป นะครับ เปิดในส่วนของตัวล็อกออกไปนะฮะไม่ต้องล็อกกุญแจแล้วนะครับ วางคลิปทั้งหมดเนี่ยไปเวลที่ศูนย์ศูนย์ ลองเพย์ดู นะแชร์ subscribe นะฮะ แล้วก็มากดกระดิ่งนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนอ่าได้แล้ว เราได้มาแล้วคลิปประมาณนี้นะฮะแล้วจากนั้นนะครับ เพื่อนๆจะต้องไปดาวน์โหลด ตัวหน้ากากนะครับหรือว่าเป็นตัวรูปร่างของ iPhone เนี่ยวิธีการโหลดก็คือว่าเราไปที่ Wikipedia นะครับ ซึ่ง Wikipedia เราก็ ไป search Google ได้เลยนะครับแล้วก็มาดูลงที่ Copyright ว่า ตัว Wikipedia เนี่ยอนุญาตให้เราแชร์หรือว่ารี อ่าเป็นคล้ายๆว่า adapt ในส่วนของงานของเราเป็นใช้งานได้ทุกอย่างหรือเปล่านะครับมาดูตรงนี้นี่ผมก็เลยมาแชร์เพื่อนๆนะฮะ ปรากฏว่าตรงรูป iPhone หก เนี่ยมันสามารถที่จะใช้ไป adapt ตามงานของเราได้ ประมาณนี้นะครับ เอาเราได้ออกมาแล้วนะครับก็ ผมเซฟไปเรียบร้อยแล้ว บนบนโฟลเดอร์ของผม นะครับ แล้ว จากนั้นผมก็วาง ลงไป บนหน้าคลิปนะครับ เห็นหน้าคลิปไหมครับว่ามันใหญ่ๆมากๆนะฮะ ทำยังไงครับ ก็ ไม่เป็นไรครับอันนี้เราก็จะ ไปที่ นะตรงนี้ครับ opacity ลดลงมานิดนึงนะครับ อ่ะก็จะเห็นหน้าผมออกมาแล้ว อ่านี่นะฮะ ก็จะลดลงตรง iPhone ลงมาหน่อยนึงนะครับ อ่า จะลดลงมาเยอะๆเลยก็ได้ครับให้เห็นข้างบนหัวหน่อยนึงไม่น่าเกลียด นะครับเราได้ออกมาแล้ว โอเคนั้นเราได้ออกมาแล้วครับก็อย่าลืมปรับโอปา ปรับ โอพา นะครับไม่ไม่ไม่ต้องใช้ในส่วนของตัวนาฬิกานะไม่นั้นเราเนี่ยจะมีปัญหา นะครับก็ เราได้มาแล้วเห็นไหมฮะ โอเคเราได้มาแล้วนี่ อ่ะทีนี้ทำไงต่อครับก็ marking เหมือนเดิมครับก็คือไปที่ opacity และไปที่ create four point polygon นะครับ mark อ่าโอเคได้มาแล้วกด invert อ่าเราก็ลาก ไปตามมุม ของตัว iPhone ปั๊บอ่าได้แล้ว ทีนี้เราก็ไม่ต้องตัว เราไม่จำเป็นต้องมาเบลอขอบๆนะฮะลากลงมาหน่อยหนึ่ง ไปตามขอบต่างๆอ่าเราได้ออกมาแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ อ่าเราได้ออกมาแล้ว ทีนี้เพื่อนๆจะใส่ background หรือว่าจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ว่าตรงนี้ของผมเนี่ยจะออกเป็นสีเทาๆนิดนึง นะครับ โอเคถ้าเกิดต้องการจะใส่นะครับก็ไปหา background จาก สื่อต่างๆหรือว่าตรงที่เขาให้ใช้ฟรีครับประมาณนั้นนะอย่าลืมนะครับที่จะกดตรง iPhone เนี่ยไทม์ไลน์รูปภาพเนี่ยมาด้วยนะครับไม่นั้นเดี๋ยวไม่กดปุ๊บเนี่ยมันจะหายแหว่งไปประมาณนี้นะฮะ อ่าแล้วเราก็ต้องลากให้มาชน ท้ายคลิปด้วย อ่าพอเราได้เสร็จปุ๊บ อ่าเพื่อนๆก็ต้อง ลาก ตรงคลิปทุกอย่างเนี่ยขึ้นไปข้างบนนะครับเพื่อจะวาง background ไว้ข้างล่างสุดของ layer นะครับ จากนั้นนำตัว layer เนี่ยมาวางไป อ่า เนี่ยผมบล็อกตัว layer อื่นออกไปก่อนนะครับ นะ นะครับ ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับอ่าแต่ว่าโอ้โห ตัวคลิปของผมเนี่ยหมวกค่อนข้างจะไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันเกิดจากการที่เรา ไปปรับ Lumetri Color มากเกินไปนะครับจริงๆไม่ต้องไปปรับอะไรมากมายแล้วก็มัน over นะครับถ้าผมปรับ นะฮะ กลับมาเนี่ยไปหมดเลยนะฮะเห็นไหมฮะกลับมาเนี่ย เนี่ยดึงกลับมาได้นะครับแต่ว่า มันก็จะเห็นพวก อะไรนะ ตัวผ้านะครับที่อยู่นะครับ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้มันก็อาจจะช่วยอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยก็จะได้แค่ประมาณ ประมาณนี้นะครับ มีวิธีเดียวก็คือว่าจะต้อง ทำการ marking ตัวจุดแต่ละจุดไปนะครับ ก็ค่อนข้างจะเสียเวลานิดนึงนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ คิดว่า background เนี่ยมันไม่มีประโยชน์เลยนะครับเหมือนดูแล้วมันค่อนข้างจะทำให้คลิปของเราเนี่ยดูน่าเกลียดมากขึ้นเราก็ออกไปดีกว่า สำหรับคลิปนี้ผมก็เอาออกไปดีกว่านะฮะ ก็ ดึงไฮไลท์กลับมาพอให้มัน เห็นหน่อยแบบนี้ก็ยังดีกว่า เออ สีมันทะลุออกไปประมาณนั้นนะฮะก็ข้างหลังเป็นสีดำไปจบนะฮะ อืม ผมก็จะใช้ประมาณนี้ดีกว่านะครับในสำหรับตัว คลิปนี้นะครับ ก็จะได้ออกมาแล้วก็คือ ก็ปรับตรง คลิปหลักให้เรียบร้อยก่อนนะฮะก็คือว่าคลิปหลักผมทำยังไงก็ต้องล็อก ตัว iPhone แล้วก็ผมก็ปรับ ตัวคลิปหลักของผมนะฮะตัวคนเนี่ยมานะครับอาจจะมีตัว สีเทาๆออกมานิดนึงนะครับถ้าใครซีเรียสก็ต้องถ่ายใหม่ครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยไม่ไหวแล้วผมถ่ายมาเรียบร้อยแล้ว แล้วผมจะมานั่งปรับอีกก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าเสร็จนะครับคงไม่เอานะฮะเอาประมาณนี้ดีกว่า ก็ได้คลิปออกมาแล้วนะครับก็ตามที่เพื่อนๆเห็นคลิปนี้เลยนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ จบประมาณนี้นะฮะสำหรับในส่วนของการนำมาแชร์ริ่ง การทำ Green Screen เชิญชวน กด Subscribe กันนะครับ
เป็นไงบ้างครับในส่วนของคลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะใช้ Premiere Pro CC ในการ เชิญชวนเพื่อนๆมา Subscribe ให้กับ Channel ของเราในทิปไตเติลแบบนี้นะฮะคงจะเป็นประโยชน์สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณนะในการตามชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก Subscribe ให้กับ Shutterok นะวันนี้ผมหินไมตรีจาก Shutterok dot com ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ